สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ อ่า สวัสดีในวันเปิดเทอมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมา ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ เรื่องของเศษส่วนนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องแรกนะคะของเศษส่วนนะคะ เราก็จะมาเรียนนะคะ การบอกการอ่านและการเขียนเศษส่วนค่ะ อ่า เศษส่วนของสิ่งของหนึ่งสิ่งนะคืออะไรนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อ่ะ เขาบอกว่ามีแผ่นกระดาษนะคะ วงกลมหนึ่งรูปดูนะคะ เรามีแผ่นกระดาษอยู่หนึ่ง หนึ่งรูปนะคะ เป็นรูปวงกลมนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ แบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกันแบบนี้นะคะ แบบในรูปเลยนะ แล้วเราก็ระบายสีหนึ่งส่วนนะ หรือว่าเราแบ่งวงกลมเป็นครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ระบายสีด้านเดียวนะคะ ส่วนที่ระบายสีนะคะ จะเป็นหนึ่งในสองของรูปก็คือระบายข้างเดียว ซึ่งมีทั้งหมดสองนะคะ สองข้างนี้นะคะ สองรูป นะคะ หนึ่งในสองนะคะ หนึ่งในสอง เขียนแทนด้วย เลขหนึ่งข้างบนนะคะ แล้วก็ ขีดตรงกลาง แล้วก็เลขสองข้างล่างแบบนี้นะคะ เราก็จะอ่านแบบนี้ว่าเศษหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เลขหนึ่งนะคะ เรียกว่าตัวเศษนะคะ เลขสองนะคะ เรียกว่าตัวส่วน และเส้นขั้นนะคะ เส้นขั้นระหว่างตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เรียกว่าเส้นขั้นเศษส่วนค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ นักเรียนก็จะเห็นนะคะ แผ่นกระดาษนะคะ รูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็แบ่งนะคะ เป็นห้าส่วนเท่าๆกันนะคะ ย้ำว่าให้แบ่งเท่าๆกันนะคะ ถึงจะเรียกว่าเศษส่วนได้นะคะเราแบ่งเป็นห้าช่องแบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็ลองมาระบายสีระบายสีไปสามส่วนแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็จะได้ว่าส่วนที่ระบายสีนะคะ เป็นสามในห้านะคะ สามในห้าของรูปนะคะ สามในห้านะคะ เขียนแทนด้วยเลขสามข้างบน ขีดตรงกลางแล้วก็เลขห้าข้างล่างนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะอ่านว่าเศษสามส่วนห้านะคะ เศษสามส่วนห้า สามเรียกว่าตัวเศษนะคะ ห้าเรียกว่าตัวส่วน เส้นขั้นระหว่างตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เรียกว่าเส้นขั้นเศษส่วน อ่า นักเรียนสังเกตนะคะ อ่า ส่วนที่ระบายสีนะคะ คือสามช่องนะคะ สามช่อง นะคะ จากที่มีช่องทั้งหมดห้าช่องนะคะ ระบายไปสามช่องนะคะ ก็จะเขียนเป็นเศษสามส่วนห้านะคะ แบบนี้เนาะ อ่ะตัวอย่างต่อไปก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะมีแผ่นกระดาษรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปนะคะมีรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปแล้วเราก็มาอ่าแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะ แล้วเราก็จะมาแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆได้สี่อ่าสี่รูปนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะแบบนี้ จากรูปใหญ่รูปหนึ่งเนาะให้มาแบ่งเป็นสี่รูปแบบนี้ แล้วเราก็ระบายสีไปสามส่วนแบบนี้นะคะ อ่าระบายไปสามส่วน ดังนั้นนะคะส่วนที่ระบายสีจะเป็นสามเนาะสามช่อง ในสี่นะคะสามในสี่ของรูปนะคะ เขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้เอาส่วนที่ระบายสีขึ้นมาก่อนก็คือสาม แล้วก็ขีดขั้นแล้วก็สี่คือส่วนทั้งหมดเลยก็จะอ่าก็จะได้ว่า อ่าตัวเศษของเราคือเลขสามเนาะเลขสามคือตัวเศษ อ่าเส้นขั้นนะคะเส้นตรงกลางก็คือเส้นขั้นเศษส่วน และเลขสี่ข้างล่างก็คือตัวส่วนนั่นเองนะคะ อ่าเราก็จะได้ว่า อ่า อ่านว่าเศษสามส่วนสี่นะคะข้อนี้อ่านว่าเศษสามส่วนสี่ตัวข้างบนคือตัวเศษเนาะ ต่อไปนะคะเป็นเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งกลุ่มนะคะ สิ่งของหนึ่งกลุ่มเป็นยังไงนะคะ อ่ะนักเรียนดูรูปนี้ อ่ะเรามีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่เจ็ดรูปนะคะมีทั้งหมดเจ็ดรูปอ่ะรูปที่ระบายสีจะมีสามรูป นะคะ อ่ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ระบายสีนะคะสามในเจ็ดนะคะสามในเจ็ดก็คือสามรูปที่ระบายสีอ่าในจากทั้งหมดเจ็ดรูปนะคะ อ่า ก็จะเขียน อ่าเป็นเศษส่วนได้ก็คือ อ่าแบบนี้นะคะเลขสามข้างบนนะคะเราระบายสี สาม สามรูปเนาะแล้วก็ส่วนเจ็ดก็คือจากเจ็ดรูปนะคะ อ่านว่าเศษสามส่วนเจ็ดนะคะ ข้อต่อไปนะคะเป็นรูปผลไม้อยู่ในจานนะคะจะมีส้มกับมังคุดเนาะ อ่ะอันแรกเดี๋ยวเขาบอกว่ามีผลไม้เก้าผล มีเก้าผลเป็นส้มห้าผลนะคะ นักเรียนลองนับดูนะคะเป็นส้มห้าผลนะคะเป็นส้มห้าในเก้านะคะ ของผลไม้ทั้งหมดนะคะ ก็จะเขียนแทนด้วยห้าอ่ะเศษห้า ส่วนเก้านะคะเศษห้าส่วนเก้า ต่อไปเหลืออะไรคะเหลือมังคุดอ่าเป็นมังคุดสี่ในเก้า เป็นมังคุดสี่ในเก้าของผลไม้ทั้งหมดก็จะเขียนเป็นเศษสี่ส่วนเก้านะคะแบบนี้ ต่อไปนะคะเรามาลองอทำตัวอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนคิดตามครูเลยนะคะ เขาบอกว่าให้เขียนเศษส่วนนะคะ เขียนเศษส่วนและคำอ่าน แสดงส่วนที่ระบายสีข้อหนึ่งนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นรูปวงกลม ซึ่งเขาแบ่งวงกลม นี้นะคะ เป็นกี่ส่วนคะนักเรียน ทั้งหมดคือสี่ส่วนนะคะ สี่ส่วนสี่ช่องนั่นเองนะคะ แล้วเขาเขาบอกว่าให้เขียนเศษส่วน แสดงส่วนที่ระบายสีระบายสีไปสอง นะคะจะเป็นสองในสี่ จะเป็นสองในสี่แสดงว่าข้อนี้ก็ต้องเป็นนะคะ เศษสองส่วนสี่แบบนี้นะคะ เศษสองส่วนสี่คือส่วนที่ระบายสี ต่อไปข้อสองนะคะ เราจะเห็นว่า มีสี่เหลี่ยมอยู่ หก หกรูปนะคะ เขาแบ่งเป็นหกส่วนเนาะ แบ่งเป็นหกส่วนปุ๊บ แล้วเราก็มาดูซิว่าเขาระบายสีทั้งหมดกี่ส่วน ระบายสีสามส่วนก็จะเป็นสามในหก สามในหกก็จะเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน เศษสามส่วนหกนะคะ เศษสามส่วนหก แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อสาม นะคะ เป็นรูปหัวใจ อ่า เป็นรูปหัวใจมีทั้งหมดแปดรูป มีหัวใจทั้งหมดแปดรูปนะคะ แล้วก็ระบายสีทั้งหมดเท่าไหร่คะนักเรียน ระบายสีไปห้านะคะ ก็จะเป็นห้าในแปด ห้าในแปดนะคะ ก็คือเศษห้าส่วนแปดนะคะ อ่า แบบนี้ ต่อไปข้อสี่นะคะ เป็นรูปดาว รูปดาวของเรามีเจ็ดรูปนะคะ ดาวมีเจ็ดรูป และระบายสีเท่าไหร่คะ ระบายสีสี่นะคะ ก็จะเป็นสี่ในเจ็ด สี่ในเจ็ดนะคะ ก็จะเป็น ตอบเศษ สี่ส่วน เจ็ดนะคะ แบบนี้ ต่อไปนะคะ คุณครูขอสั่งการบ้านนะคะ เพื่อเป็นการวอร์มนะคะ เป็นชั่วโมงแรกของเราก็ให้การบ้านเลยนะคะ อ่า ให้ทำการบ้านนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ มีห้าข้อนะคะ ห้าข้อนักเรียน ง่ายๆทำแป๊บเดียวนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ